สวัสดีนะ
สายล่อฟ้านะ
สวัสดีนะคะ นี่ผมจะไปบุก ยู เอฟ โอ กัน เอ้ยไปบุก ยู เอฟ โอ เอ้ยอย่าอย่าอย่า วันนี้เราไปบุก ยู เอฟ บุก ยู เอฟ โอ กันนะคะ ครับ ก็เดี๋ยวก็เจียวคนครับนะคะ รอถึงแบบหนึ่งเมตรก่อน
ใกล้ถึงเจ็ดเมตรแล้ว หาง่ายสุดในเกมนี่แหละ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ
สายล่อฟ้า
แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วครับ
แค่นี้ ก็คือสายล่อฟ้าง่ายๆแหละ เพราะฉะนั้นก็เตรียมวัตถุดิบไปเจ็ดหน่วยเลย
วันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ถึงยังอ่ะยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันจะทำได้จริงนะ
น่าจะทำได้นะ
เออเวลาทำมันยังทำทันได้สามแต่ได้ห้าสิบธนบัตรแล้วแต่
ทำ
เคส ยู เอฟ โอ ไม่ได้ทำง่ายๆด้วย
ถ้าไม่ถ้ามันเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ของแล้วไม่เล่นก็ไม่เล่น
ถึงแล้ว เบรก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 ตรงนี้แหละจำได้ไปเก็บของไปให้หมด
เอาของจำเป็นไม่ต้องพูดเดี๋ยวเตรียมรถม้าให้
ตรงนั้นเดี๋ยวเขาเป็นคนบูชาให้ เดี๋ยวเขาบูชา
เดี๋ยวเตรียมรถม้าไปให้
เขาบูชาให้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของ
สายฟ้า
เอาของมาเอาของมา
โอเคนี่คือวัด
เอาของมากอง
โอเคเดี๋ยวไปเอาของไป
อะไรที่มันเก็บอยู่ในตัวได้ก็เก็บออกมาก่อนเอามาเอามาใส่รถม้ามาเอามาน้องเขาเก็บของใส่กระเป๋ายัง
นี่คือวัตถุ ของการ ปลุก
วัตถุดิบของพวกมันก็มีดังต่อไปนี้เลยแหละโอเค
อันดับแรกเสาไฟฟ้าเชื่อม อย่างที่สองวอเทล่า เชื่อม อย่างที่สาม
มีดแม่พายเก็บใส่ตัวไปก่อนเผื่อหาย
อย่างที่สี่หน้ากาก เฮียเฮีย
โอเคนะมายูนิคอร์นจะใส่หน้ากากเกิดไม่ได้แล้ว
เชื่อม
พร้อมยัง
ไปเร็ว
ขึ้นมานั่งดี
ไปเลย
ไปทางไหน
ไปตรงนั้นเออไปเลย
ตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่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 
โอเคเราตรงไปยาวๆเลย
จำได้ว่าจะเห็นแท่นพิธี ไม่มีแสดงว่ามันเอาออกแล้ว
ถ้าไม่มีก็อดเลยอ่ะอดได้ยึดเฟสนะทั้งหมด
เฮ้ยโจ
มีว่ะมีมีมี
เฮ้ยเอาแล้ววะเอาวะ
เอาบอกว่ะ
เอ้ยมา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไม่โดนสักนัดเลย
เออ เดี๋ยวเรา
เอ้ย
ไปตรงนั้นเลยเอ้ยนี่ไงจริงด้วยเขายังไม่ลบออกโชคดีมาก
อุ้ย
ทันทันทัน
ทัน โอ้ย
สวย
ยีดู ได้ปุกบอสทิกน่าจะได้แล้ว
สวย เราได้แล้ว ยู เอฟ โอ
เดี๋ยวไปตัดภาพถึงตอนที่ได้ ยู เอฟ โอ
ไปไปไป
โอเคตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ ไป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 โอ้ย
ไปเอาของเอาของเรือทิ้งไม่วางเรือทิ้งไม่วางเลย
แล้วก็ ก็จะได้ปลุกเลย
หน้าตักโย
ประตูวาแปลกๆไปวางไว้เลย
ยูนิคอร์นใช่เก็บ
ระวังตอน ตอนนี้ครับก็ทำการเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว วัตถุดิบต่อไปก็ใส่มีดแวมไพร์อย่างสุดท้าย
สาธุ เอชิเมน
มา achievement มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตบมือเย้โอ้ยโอ้ย้
เย้ทำเสร็จแล้วเว้ย เว ยเว้ย
โอ้ย
โอเคผมเตรียมกล้องมาแล้วจะได้เซลฟี่ด้วย
มืดแล้ว
ไหน ไหน ยู เอฟ โอ อะ
ดูสิ
แหมหมาป่าซะด้วย
จัดการหมาป่าก่อนดิ
เตรียมปืนแล้ว เนี่ย
รำคาญหมาป่า เดี๋ยวตัดภาพนะ ไม่ต้องรอตัด ดูสิเดี๋ยวตัดภาพไปก่อน
โอเคโอเคโอเคตอนนี้เราเราเราอยู่ในเขตอันตรายด้วยประเด็นนะ
โอเค อือฮึ
โอ้ยอย่างสวยดูดิวัตถุดิบอย่างครบแต่ตอนนี้เราหาอยู่
ครบเป๊ะครบเป๊ะครบเป๊ะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แฮกแฮกแฮก
แล้วตัดภาพตอนที่สู้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะเช้าแล้วมั้งโอ้ยมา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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเลย เฮ้ยเสียงมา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 
โอ้ยหมาป่าหลายตัวโดนจัดการด้วยปืนลูกโม่
โอ้ยมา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 
แล้วตอนนี้ยิงยิงยิงหมาป่าตัวไหนเสร็จแล้วก็โหลดไปเลยโหลดกระสุนเลย เพราะมันจะได้ยิงต่อไป
โอ้ยมา
ไม่ได้
แตกแตกแตก
เราใช้ werewolf กัน werewolf มันวิ่งเร็วแล้วก็ทำ damage ร้อยหนึ่งทีก็เลยเล่น
แนะนำให้เป็นอาชีพ werewolf นะในการเล่นร่างตาย
โอเค
ร่างตาย
แล้วไหน ยู เอฟ โอ จะมา
ไม่รู้สิ ยูเอฟโอ
เราจะรอถ่าย ยู เอฟ โอ นะ มันไม่ไปไหนหรอก
ยู เอฟ โอ ยังไม่มาเลยอ่ะ
ปกติมันมาไหม
มานะ
มาเร็วหรือมาช้า
ไม่รู้น่าจะไม่รู้อ่ะ ถึงแม้ ยู เอฟ โอ จะลองดูก่อนเผื่อนะ
มาเราเรา ยู เอฟ โอ ไม่มาก็ไม่เป็นไร
น่าโอเคครับตอนนี้น่าจะไม่มี ยู เอฟ โอ นะครับ
ไปเลยเลยไหม
แต่ quest สำเร็จนะครับ quest น่าจะสำเร็จนะ
โอ้มันขึ้น แอป ซี เอ็น
ช่างมันช่างมัน
เอาไปไหนเอาวางเดี๋ยว ยู เอฟ โอ มา
ไม่มา
มา เห็นเงา
ไหนอ่ะ
วางไว้ก่อน
ไม่เห็นมีเงาเลย
สรุปมันจะมีแน่
อืม จะมี ยู เอฟ โอ ไหมวะ ไม่มี ยู เอฟ โอ ว่ะ ไอ้คิดน้องเห็น ยู เอฟ โอ นะ
ไม่มีไม่มี
สงสัยน่าจะหมดเทศกาลอีสเตอร์แล้วมันก็เลยไม่มี ไป เฮ้ย หมดยู หมดยูแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับครับ ไปเลย อ่าฮะ มา ยู เอฟ โอ ไม่มา บ๊ายบาย บ๊ายบายขอยาม้ายูนิคอร์นหน่อย ขอม้ายูนิคอร์นหน่อย โอเคขอบคุณ ขอบคุณนะ ไปแล้วเว้ย
ไปไหนอ่ะ ลุก
ขึ้นสู่ท้องฟ้าไป เงี้ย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  โอเคไปแล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับบาย เครื่องบินตกว่ะ สำหรับครั้งนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่มารับชมครับ บาย
อ๋อมันชื่อว่าเศษสมบูรณ์